วันเสาร์จ้า ไปไหนกันหมด
แม่ค้าไก่ย่างครับ โอดบอกขายมา10 ปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยวันเสาร์เงียบมากไก่เหลือเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> แม่ค้า10 ปีไม่เคยเจอขนาดนี้ นะนี่เห็นไหม มาวิกฤตหนักสุดนี่เนี่ยนี่แหละยุคเศรษฐานี่แหละ ขายไก่ย่างครับไก่ย่างส้มตำไก่เหลือเต็มเลยเหลือบานเลยครับ ปกติร้านไก่ย่างส้มตำเนี่ยนะ คืออะไรแบบเนี้ย จะต้องขายหมด นะมี10 ตัวก็ขายหมด10 ตัวมี20 ตัวก็ขายหมด20 ตัว แต่นี่ครับ ตัวเดียวยังขายไม่ออกแม้เห็นแล้วน่าเห็นแล้วก็กลืนน้ำลายอยากกิน นะไก่ย่างวิเชียรพวกเนี้ย ขี้หมูขี้หมาก็ออกแล้ว5 ตัว นะ โอ้โหแต่นี่ไม่มีเลยครับนะ นี่แม่ค้าก็มาโพสต์10 ปี ไม่เคยเจออะไรขนาดนี้แสดงว่าแต่ก่อนนี่ขายดีสิแต่ก่อนเนี่ยยุคลุงตู่เนี่ยโอ้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า นะฮะ ขายพวกนี้นะครับกำไรวันหนึ่งนะ 4-5 พัน นะ กำไรแม่ค้าส้มตำนี่อย่าไปดูถูกนะครับนะ กำไรเขาเยอะมากนะขายไก่ย่างส้มตำเนี่ย นะ บางคนไปดูถูกเขาโอ๊ยจะกำไรวันละกี่บาท นะเขาขนาดรถเข็นน่ะเป็นส้มตำรถเข็นน่ะ กำไรวันหนึ่งก็ 4-5 พันแล้วครับ ขายส้มตำนะกี่ครกกี่ครกตำไป ไก่ย่างก็โอ้โหไก่ย่างก็ย่างไป นะ วันหนึ่ง 4-5 พันหมุนไปนะครับเก็บตังค์ส่งบ้านนี่คนพวกนี้ก็ส่งบ้านนะ ส่งบ้านเอาไปทำบ้านที่บ้านนอกอะนะปีหนึ่งเป็นล้านๆนะครับ นะใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าส้มตำนี่ พิมพ์มาได้เลยครับนะ แอดมินรู้ดีนะ พิมพ์มาได้เลยนะไม่เชื่อพิมพ์มาได้เลย นี่ครับแต่มายุคเศรษฐานี่ขายไม่ได้แม้แต่บาทเดียว แม้แต่ไก่ตัวเดียวก็ไม่ออก นะ โอ้โห เนี่ยครับนะ ร้านไก่ย่างส้มตำเจ้าดังนะไก่ย่างวิเชียรเจ้าดัง เป็นกันหมดเลยครับตอนนี้เป็นกันหมดนะไม่ว่าร้านไหนร้านไหนก็แล้วแต่ นะ ไม่ว่าร้านรถเข็นร้านไหนก็แล้วแต่นะครับ แม้แต่ร้านไหนขนมอะไรเงี้ยก็บอกโอ้ย45 วันนี้เงียบขนาดนี้เงียบอีกแล้วเงียบขนาดนี้เงียบไม่ได้นะ นะนี่ยังบ่นเลยแม่ค้ายังบ่นเลย45 วันเนี่ย เห็นไหม45 วันแปลว่าเดือนกว่า นี่เดือนกว่ามาเงียบซบเซา นะของขนมอะไรก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมั้งถ้าดูไม่ผิดนะ ยังขายไม่ได้เลยนะแม้แต่ในชุมชนในหมู่บ้านนะ หันซ้ายหันขวาก็ไม่มีคน นะครับ นี่ดูสิฮะปรากฏการณ์นะ พ่อค้าแม่ค้าโอดพร้อมกันทั้งประเทศฮะตอนเนี้ย นะโอดพร้อมกันทั้งประเทศเลยโอ้ยขายไม่ได้เลยฮะ เศรษฐาก็มัวแต่ไปวุ่นกับเงินดิจิตอลอยู่ตอนนี้นะ ทำได้ไม่ได้ก็ไม่รู้เลยคุณไปวุ่นอยู่ตรงนั้นแหละนะเงื่อนไขเยอะๆไว้ก่อน แล้วเครื่องเงื่อนไขเยอะอย่างนั้นนะ ใครจะไปใช้ นะแล้วต้องกลับบ้านไปใช้ในอำเภอของตัวเองใครจะไปใช้ว่าถามจริงๆเถอะ เอาถามหน่อยฮะมีใครจะไปใช้ไหม ถามหน่อยถามชาวโซเชียลเนี่ยถามพี่น้องนี่แหละ มีใครจะกลับบ้านไปใช้ไหมเงิน 10,000 เนี่ย นะต้องกลับบ้านบ้านนอกอ่ะบ้านอยู่กรุงสมมุติมาทำงานกรุงเทพต้องกลับไปสุรินทร์ต้องกลับไปเชียงรายต้องกลับไปอุบลหนองคายมันคุ้มค่ารถไหมถามจริงอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นค่ารถไปได้เลยนะ เปลี่ยนเป็นค่าน้ำมันไม่ได้นะ ใครจะเอาไปกลับไปใช้ถามหน่อย นะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ